อ่ะ สวัสดี เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เป็น EP ถัดมาแล้วกัน ที่นี่แหละอำเภอปากชมที่เดิม เป็นเรื่องผีเรื่องที่สอง <coughs> เอาคอยผ่าน เรื่องนี้ไม่ยาวเท่าไหร่ แล้วก็จะไปรวมกับเรื่องสั้นๆอีกเรื่องนึง เรื่องมันมีว่า วันนั้นน่ะ น่าจะเป็นวันโกนหรือวันอะไรไม่รู้ ครูบาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้นี่เลย นั้นนอน หลับไป ตื่นขึ้นมาน่าจะ ตอนได้ยินเสียงหมาเห่าเนาะ ถึงรู้ตอนนี้แหละว่า การที่หมาเห่าผีเนี่ยมันเห่ายังไง เนี่ยได้ยินครั้งแรกคืออยู่ที่นี่แหละ มันจะเห่าแบบมันเห่าแบบมันไม่แน่ใจนะ หมามันเห่าผีเนี่ยมันหอนผีเนี่ยมันจะหอนแบบเห่าแบบไม่แน่ใจ เห่าแบบลอยๆมาเห่าแบบโฮ้ กูเห่าอะไรวะ โฮ้ กูเห่าลมเห่าแรงอะไรวะเนี่ยมันจะเหมือนลักษณะนี้ โฮ้ แล้วก็ยาวเลย มันจะเห่าแบบงงๆแล้วก็หอน เราตื่นขึ้นมาแล้วแต่เรายังไม่ได้ออกจากกุฏิเลยนะ เราเห็นแล้วกำหนดเห็นแล้ว ว่ามีผู้หญิงผมสั้น ยืนอยู่ทางเข้า มันจะเป็นเนินนะวัดเนี่ย มันยืนอยู่ทางก่อนจะขึ้นเนินก่อนจะเข้ามาวัด ยืนก้มหน้าเรามองเห็น ไม่แก่นะ อายุน่าจะสัก 18-20 นะประมาณนี้ ผมสั้นทรงนักเรียนอะ ทรงนักเรียนม.ปลายอะ เลยหูเลยติ่งหูลงมาหน่อยผมอะ ยืนอยู่ นานนะนานประมาณสัก20 นาทีมั้ง 10-20 นาที เราเห็นกำหนดอีกมันมายืนขึ้นมานี่แล้วขึ้นมาใกล้ๆกุฏิเราแล้ว โอ้ใจก็อยากออกไปดูนะ อยากออกไปดูมากเลยแต่ว่ามันข้างในจิตเนี่ยมันบอกว่า อย่าออกไป เดี๋ยวโดนสะกดนะมันบอกนะข้างในเนี่ย ไอเราไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่า ในเมื่อมีสิ่งเตือนข้างในเราก็ฟังไว้ ไม่เป็นไร เพราะมันมาใกล้เนี่ยมันรู้สึกเห็นชัดเจนเลยนะเห็นชัดเจนเลยเห็นใส่เสื้อขาวมอนะ ใส่กางเกงขายาวเกงขายาวนี่ก็ไม่ใช่สีดำหรอกแต่สีอะไรไม่รู้น่าจะเป็นสี ยีนสีฟ้าๆอะไรนี่แหละ ทีนี้หมามันก็เห่าไล่นะมันเห่ามันวิ่งเห่าอะ เห่าอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เราก็เหมือนเรารู้ว่ามันเดิน อ้อมไปทางกุฏินู่นน่ะกุฏิที่เราไปเอาซีดีอะ อ้อมไปทางศาลานู่นน่ะมันไม่ได้อ้อมมาหาเรานะ อ้อมไปนู่นน่ะอ้อมไปทางศาลา แล้วหน้าศาลามันก็จะเป็นบันไดขึ้นมาเพราะมันสูงกว่าริมถนนเนาะ มันเดินไป บันได หน้าศาลา หมาก็เห่าไล่ก้นไปนั่นแหละ แต่ไปนู่นแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรละเราฟังแต่เสียงหมาแล้วทีนี้ เหมือน มันลงบันได เดินลง บันได เดินลงบันไดประมาณ20กว่าขั้นได้อะ 20 ถึง 30 ขั้นได้ เดินลงไปเดินลงไป ไอ้เราก็อุ้ยอะไรวะกูอยากเห็นแน่ ใจหนึ่งก็อยากเห็นใจหนึ่งก็กลัว กลัวอะไรกลัวสิ่งที่ ไม่คาดคิดเนาะ เราอินทรีย์เราก็ยังไม่แก่เนาะ เนี่ย พอจากนั้นเราก็หลับไปแหละตื่นเช้ามา โดยความสงสัยอย่างยิ่งเลย สงสัยมากสงสัยมันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ ลงศาลาไปนะ ลงกุฏิไปพอสว่างนะลงกุฏิไป ไปเดินดู ไอ้ตรงที่ทางมันเดินน่ะมันมีรอยเท้าใครต่อใคร มันเยอะมัน ดูไม่ออกหรอก แต่ที่สำคัญน่ะ ตรงบันได มันมีรอยน้ำ รอยเท้าเป็นน้ำ แต่มองไม่ออกหรอกว่าเป็นนิ้วเป็นนิ้วอ่ะมันเป็นรอยเท้า เป็นน้ำจากขั้นสูงสุดเลย เปียกลงไปจนถึงขั้นต่ำสุดเลยเปียกหมดเลย รอยเดินโอ้โหแค่นั้นรู้เรื่องเลยเพราะว่า เขาเล่าให้ฟังว่าอยู่เนี่ย ตรงหน้าวัดเนี่ยมันจะเป็นป่าช้าใช่ไหม ป่าช้าแล้วก็โขงน้ำโขง เขาบอกว่าตรงเนี้ยตรงกอไผ่เนี่ยมันจะเป็นวังน้ำวน ถ้าอะไรมาพัดมาศพพัดมาหรืออะไรมานี่มันจะมาติดตรงนี้เขาบอกว่า แล้วก็มันจะคล้ายๆว่ามันจะกินคนตรงเนี้ยวังเนี้ยเขาเล่าให้ฟังนะ เราก็โอ้โหไอ้นี่มันผีพายนี่หว่า ผีพายนี่หว่า ดีนะที่เราไม่ออกมาแหมมันก็พูดกับตัวเอง ถ้ายังไงถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่เห็นรอยเท้าถ้าไม่เห็นรอยเท้าที่เปียกน้ำที่เดินลงมาบันไดก็ มันก็ ไม่มีอะไรยืนยันเนาะอันนี้เราเห็นเนาะ เนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ของหมู่บ้านนี้ อาจจะแถมอีกเรื่องหนึ่ง แถมอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสั้น เป็นหมู่บ้านของหลวงพ่อเทียนนะ หลวงพ่อเทียนที่อยู่วัดสนามในนะ ครูบาเดินริมฝั่งโขงไปเนาะออกจากปากชมไปโน่นไปเชียงคาน แต่ก่อนจะถึงเชียงคานนี่ก่อนจะถึงบ้านผาแบนเนาะ ถึงบ้าน บูฮมบ้านบูฮม ตอนนั้นครูบาก็อยู่ นู่นแหละอยู่บ้านผาแบนแหละ อยู่ถ้ำผาท้าย แต่ มีวันหนึ่งครูบามาบิณฑบาตฝั่งนี้ ของบ้านบุหมเนี่ย มาเห็นวัด คิดอยากมาพักว่ะ เป็นวัดบ้านนะอยู่ ก่อนเข้าหมู่บ้าน บิณฑบาตเสร็จแล้วก็ไปฉันข้าวแล้วก็เก็บข้าวของ มาขอพัก คืนหนึ่ง ขอพักคืนหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปนั่งคุยกับพระก็ ตกเย็นมาก็กลับมากุฏิ เนี่ยสาเหตุ ของการที่ครูบาไม่ทำวัดตอนเย็นนะ สาเหตุเลย วันนั้นวันพระใหญ่เลยวันพระ ครูบาจัดหนักเลยทำวัดสวดมนต์เต็มบทเลย สวดมนต์เต็มที่เหมือนสวดอยู่ในวัดที่เราเคยอยู่เลย สวดเสร็จ วันนั้นไม่ได้นั่งสมาธิหรอกมั้ง นอน สวดเสร็จแล้วก็นอน หลับไป แล้วหลับไปนะอยู่ดีๆมันมีคนมากระชากขาเรา กำขาเรา จับดึงเลย รู้สึกว่าตกเตียงเลยรู้สึกนะ ตกเตียง พึบ ลากต่อเลย ลากแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยลากเหมือนลากลงดินลงไปเลย ไอ้ความรู้สึกเราก็เหมือนผ้าไอ้เนี่ยเสื้อเขาเรียกเสื้อผ้าเขาเรียก อังสะ อังสะเปิดเลยข้างล่าง เพราะมันไถไปกับดินเนาะ เปิดปุ๊บเนื้อเราก็ถูกกับดินนะเกิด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 โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เออ เราไม่ได้ร้องไอ้เหมือนขาดสติเราอะไรวะตกใจเนาะ กำหนดดูเห็นไอ้ผู้ชายอย่างดำปึ๊ดเลย ดำปึ๊ดนี่คือดำสนิทนะ กำลังลากเราอยู่นะ เฮ้ย มึงปล่อยว่ะ พูดแค่นั้นเราก็สะดุ้งตื่นเลย โอ้ ยังนอนอยู่บนเตียงอยู่ เอ้า อะไรวะเนี่ย ตื่นขึ้นมาหมาหอนอยู่หน้ากุฏิ หอนอย่างเดียวกันเลยกับที่วัดเมื่อกี้ เหมือนเรื่องที่เล่าเมื่อกี้ หอนอย่างเดียวกันเลย เห่าลอยๆ แล้วก็หอน โฮ โฮ เอ้า ไม่เหมือนนะ เพราะครูบาไม่ใช่หมาเนาะ เนี่ยแหละ ประมาณเนี้ย หอนอยู่สามรอบสี่รอบ แล้วเราก็ตื่น โอ้ย ตาย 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 ไอ้เราก็มาเลย ว่าไม่ได้ว่ามาบังเบียดใคร บุญกุศลเราก็แผ่บุญ อะไรเราก็ทำ โอ้ แต่มันรู้ว่าไอ้นั่นผีเปรตละ เรารู้ว่ามันเป็นผีเปรต แต่ตอนนั้นเราก็เห็นนะว่ารอบๆ กุฏิเราอะเป็นยังไง ตอนที่ว่ามันลากอะนะ มันเห็นเป็นป่าไผ่ ป่าไผ่หมดเลย รอบๆ กุฏิเราเนี่ย พอเช้ามาเราก็ไปถามพระอยู่ว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อ อยู่ตรงเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นอะไรเนี่ย ตรงที่ผมนอนเนี่ย ตรงกุฏินั่นนะ เขาก็เล่าให้ฟัง โอ้ มันเป็นป่าไผ่ อ้าว เหมือนละ อย่างเราเห็นเลยว่ะ ป่าไผ่เล็กๆ เหมือนไผ่ป่าไร่อะไรเงี้ย เตี้ยๆ บอกเป็นป่าไผ่ โอ้ เหมือนผมเห็นเลยว่ะ เนี่ย เขาฝังศพใครไม่รู้อะ ตรงหน้ากุฏิ <laughs> ไม่ โอ้ย รู้ว่าอยู่ว่ะ เขาฝังศพใครไม่รู้ว่าหน้ากุฏิ ครูบาเลยว่า โอ้ เมื่อคืน ผมเหมือนว่า เหมือนผีกวน โอ้ มันไม่มีหรอกเลย เขาเพิ่งมาอยู่ใหม่นะหลวงพ่อ ไม่มีหรอก ไม่มี เอ้า แล้วไม่มีทำไมทหารไม่ไปนอนนะ โอ้ย มันเสียงดังนะ ทหารไปนอนโน่น ทหารนอนริมฝั่งแม่น้ำโขงนะ มาเฝ้าไอ้ อะไรเขาเรียก นปข หรืออะไรเนี่ย มาเฝ้าพวกยาเสพติดพวกอะไรเนี่ย นะ มันก็จะมีประมาณนี้นะ เรื่องผีๆ อ่ะ แค่นี้แหละ